สวัสดีนะคะ หนิงหนิง Hair Salon Bangkok Dạ xin chào Hair Salon Bangkok Thailand Dạ xin chào nha mọi người, em cũng khỏe nha mọi người ơi. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราทางเมืองไทยเชียงตุงด้วยนะคะ หนิงมีเอ่อมีอะไรค่ะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แชร์ให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะ เวลาหนิงทำงานเจอกับสิ่งที่ที่ดีๆเนาะหนิงก็เล่าให้ฟังอะค่ะ ก็คือบางครั้งอืมเอ่อจะเล่าให้ฟังนะคะ Dạ em để lát em sẽ kể cho mọi người biết nha. Cheers uống cà phê. Lúc em trong trong em làm việc á, có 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 cái niềm vui, không phải vui đi, cảm thấy vui và hạnh phúc á mà, ừ, chuyện tốt á mà em cũng không biết kể nha mọi người. Ờ, <clears throat> để lát kể tiếng tiếng Việt cho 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 nghe nha, chia sẻ cho nghe chút chút. À, สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ทางบ้านนะคะบางครั้งเวลาเราทำงานใช่ไหมคะเราก็จะเจอสิ่งที่ดีมากไม่ดีมากเลยใช่ไหมคะเมื่อวานเนี่ยหนิงเจอสิ่งที่ดีนะคะ รู้สึกว่าประทับใจค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะเขาไม่เด็กแล้วล่ะอายุยี่สิบกว่านะตัวเขาสูงนะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดได้ประมาณเขาสูงมากเขาจะอ้วนหน่อย ผู้ชายคนนี้เขาอายุยี่สิบกว่าแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่นะเขาก็แบบรู้จักหนิงนะรู้จักหนิงเขาก็มาตัดผมที่ร้านหนิงประจำเนาะปกตินะเขามาตัดผมนะ เขาก็เอาเงินมานะคะตัดผมและสระผมด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เอาเงินมาแต่ว่าหนิงก็คือเอาเงินเขาไม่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 เยอะเท่าไหร่เวลาเขาสระผมด้วยตัดผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจ่ายหนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนก็คิดเป็นเงินเวียดนามเป็นเงินไทยของเรานะคะก็คือประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะเขาตัดผมด้วยสระผมให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเมื่อก่อนที่หนิงมีช่างหรืออะไรเนี่ยบางคนบางครั้งคือเขาเด็กๆพวกเด็กๆคือเขาไม่เข้าใจเท่าไหร่เป็นช่างเด็กๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าหนิงก็คืออายุเยอะแล้วหนิงเข้าใจใช่ไหมเขาเขาก็ดีนะเขาไม่มีพิษมีภัยต่อใครนะแต่ว่าเขาสมองเขาจะช้ากว่าคนปกติทั่วไปเขาก็แบบเล่นโทรศัพท์ได้นะเออเขาเอาเขาแบบชอบคนไทยมากหญิงบิงคนไทยคนไหนอะไรอย่างเงี้ยดาราคนไหนคนไทยเขาชอบมากนะเขาจะรู้หมดเลยนะคะเขาก็รู้ว่าหนิงเนี่ยเป็นคนไทยใช่ไหมเขาก็ชอบมาบางครั้งเขาก็ชอบตัดผมอะไรเงี้ยบางครั้งเขาก็จะชอบมาแบบตอนเย็นเขาก็มาเรียกเปิดประตูให้หน่อยตอนตอนหกโมงเมื่อวานนี้นะคะหนิงเจอ เขาเขาเรียกคิดว่าจะเข้ามาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าตัดผมหนิงก็จะตัดให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกว่าเออเปิดประตูให้เขาหน่อยสิเขาจะตัดผมอะไรเขาชี้ๆเนี่ยนะหนิงก็เลยไปเปิดประตูให้นะประมาณหกโมงเย็นนะคะหนิงจะปิดร้านทุ่มหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าตัดผมเขาบอกว่าพี่หนิงเขาบอกเจเลินเจเลิน เอ่อที่ที่เวียดนามหนิงหนิงชื่อเลินนะคะเขาก็บอกว่าเอ่อ chị Linh chị Linh em muốn cắt tóc à, em cắt tóc xong rồi ngày mai em phải trả tiền cho chị một trăm ngàn được không เงี้ยอืมเขาพูดแบบนี้นะหนิงก็เลยเขาบอกว่าเออพี่พี่เลินอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวันเนี้ยเออผมไม่ได้เอาเงินมานะอะไรเนี่ยพี่ตัดผมให้ผมก่อนได้ไหมตัดผมผมให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเออน้องจะเอาเงินมาใช้พี่นะอะไรอย่างเงี้ยติดไว้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเราก็เออไม่เป็นไรเขาก็เป็นลูกค้าปกติเขามาตัดผมเขาก็เอาเงินมาจ่ายตลอดนะเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยเออ เขารู้ทุกอย่างแต่สมองเขาช้านิดนึงแค่นั้นเองเขาเป็นคนรวยนะลูกคนรวยเลยอะค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านหนิงนะคะเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่ามันมันรู้สึกประทับใจตรงที่แบบว่าเขาเป็นแบบเนี้ยมันเขาแบบละเอ่อเขาเรียกว่าสมองเขาจะช้ากว่าคนปกติพวกพวกอย่างเราใช่ไหมแต่เขาก็ยังมีแบบว่าอะไรอะเอ่อพูดคำไหนคำนั้นอะไรอย่างนี้ไงหนิงก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าเอ่อบางครั้งคนเรานะปกติทุกอย่างเลยหน้าตาสวยเรียนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางครั้งพูดไม่มีสัจจะใช่ไหมคะเออแต่เขานะเป็นคนที่แบบพูดแบบว่าทำคำไหนอ่ะพูดคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็คือตอนนั้นคือไม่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 ติดใจอะไรเอ๊ะหนิงว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มาแปลกอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เออเข้ามาเข้ามาพี่ตัดผมให้อะไรอย่างเงี้ยตัดผมเสร็จแล้วก็สระผมให้เขาด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ไดร์ผมเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าเออผมเขาเนี่ยมันจะแบบฟูฟูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่จะเอาแว็กเอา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 แว็กให้นะอะไรอย่างเงี้ยเวลาสระผมเสร็จแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปนะนะก็คือแว็กหนิงก็ใช้ไปหนึ่งขวดก็คือมันเหลืออีกประมาณครึ่งนึงใช่ไหมคะหนิงก็เลยเออพี่ให้ฟรีๆเลยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยตอนนั้นในใจเราก็บอกเออไม่เป็นไรเออถ้าเกิดว่าเขาเอาเงินมาใช้ให้เรานะเราก็เอาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรตัดผมให้ฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยน้องคนนี้เขารู้จักนานแล้วค่ะหนิงก็รู้จักเขานานเหมือนกันเขาก็เป็นขาประจำที่ร้านหนิงตัดผมใช่ไหมคะเอ่อเอ่อเขาเป็นลูกคนรวยเหมือนกันอ่าหนิงก็รู้จักบ้านเขาแหละเขาอยู่ในซอยแต่ไม่รู้ว่าบ้านไหนแต่ว่าในซอยนี่ใครๆก็รู้จักหมดเลย เขาไม่มีพิษมีภัยต่อกันนะคะหนิงก็เลยประทับใจเสร็จแล้วก็เอ่อตอนประมาณสองทุ่มนะคะสองทุ่มกว่านะ เออเขากลับไปนะสองทุ่มกว่าเขาก็เอาเอาเงินมานะคะหนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนเงินเวียดนามนะคะคิดเป็นเงินไทยของเราร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าพี่เออ โอ้ยปิดร้านแล้วเหรออะไรเนี่ยหนิงก็คือปิดปิดไฟหมดทุกอย่างคือหนิงจะนั่งตรงที่เอ่อที่ที่แคชเชียร์ของหนิงใช่ไหมโต๊ะโต๊ะทำงานของหนิงที่ที่ข้างหน้าที่หน้าใกล้ๆประตูค่ะเขาก็แบบเฮ้ยมาเคาะประตูเสร็จแล้วเอาเปิดประตูให้หน่อยเนี่ยเอาเงินมาคืนหนิงอ่ะเข้าใจไหมประทับใจตรงที่ว่าเอ๊ะเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมาคืนเนี่ยตอนนั้นคือเราก็เราก็คือตัดผมไปแล้วก็ไม่ได้คิดเออไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาคืนให้ก็ก็ดีไม่คืนก็ไม่เป็นไรอย่างนี้เนาะโอ้แค่นั้นเองนะประทับใจตรงนี้มากมากค่ะเขาก็เลยเอาเงินมาคืนให้ยังไม่ถึงพรุ่งนี้นะหนิงก็เลยบอกว่าบางครั้งอะคนเราอะอืม บางครั้งนะคือเรียนสูงๆนะคือการศึกษานะไม่ได้วัดกันนะแบบว่าบางคนอะเรียนสูงๆบางครั้งเขาไปหลอกคนอื่นก็ยังมีใช่ไหมคะหลอกคนอื่นโกงคนอื่นกินค่ะแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้แต่คนนี้นะเขาแบบสมองเขาจะช้ากว่าคนปกติแต่ว่าเขาพูดคำไหนเป็นคำนั้นนะยังไม่ถึงพรุ่งนี้ค่ะตอนกลางคืนอะแปดโมงสองทุ่มกว่าเขาเอาเงินมาคืนหนิงแล้วนะคะหนิงก็บอกว่าโอ้รู้สึกซาบซึ้งใจเนาะหนิงก็โอ้ขอบคุณนะที่ได้เงินหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทอะไรอย่างเงี้ยที่มาคืนพี่นะอะไรไม่ใช่มาคืนมาจ่ายค่าตัดผมนะอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็โอ้โหรู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะทุกท่านใช่ไหมคะอืม Cheers cheers กาแฟ อืม รู้สึกว่าเรา <coughs> เราทำมาหากินใช่ไหมเรากลับแบบเนี้ยค่ะปกติคือช่วงนี้ใช่ไหมหนิงไม่เอาช่างหนิงกับลุงหนิงก็คือจะทำก่อนนะมันจะมีน้องอีกคนนึงใช่ไหมช่วยหนิงทำใช่ไหม เสร็จแล้วมีนักเรียนสองคนค่ะ ก็คือเอ่อ <coughs> หนิงก็รู้สึกว่าเออเวลาเราทำงานอะไรอย่างเนี้ยเนาะเอ่อช่วงหลังๆเอ่อช่วงเอ่อไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะเศรษฐกิจ เขาเรียกว่าอะไรมันมันหากินยากลำบากใช่ไหมคะหนิงก็คือไม่ไม่รับตัดผมผู้ชายค่ะผู้ชายคือหนิงจะตัดตัดให้พวกลูกพี่พี่ๆคนไทยนะคะเขาทำงานอยู่ที่บริษัท ซี พี อยู่ที่เวียดนามนี้นะคะ ก็เลยหนิงก็เลยจะตัดให้ให้ เอ่อคุณพวกพี่ๆทั้งหลายเซฟๆทั้งหลายแค่นั้นเองค่ะปกติคนทั่วไปอ่ะเมื่อวานมีก็มันจะมีวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมาตัดผมนะหนิงก็คือไม่รับตัดผมผู้ชายนะคะหนิงก็จะทำผมผู้หญิงแค่นั้นเองค่ะ Dạ, xin chào nha mọi người, em sẽ chia sẻ là kể về chút chút cho nghe nha trong công việc của em phải không? Nhiều khi mình gặp cái chuyện tốt và là nó cũng có nữa, chuyện cái gì không tốt cũng có cũng có luôn nha mọi người. Thì nếu mà mình không không có cái gì hết, hôm qua á em gặp có một em, một em đó nha, em cũng quen biết từ em ở bên con đường Lê Thị Hà này, em mở tiệm nha mọi người. Em gặp cái em đó là là em trai đó chắc hai mươi mấy tuổi rồi nha mọi người. Thì cái to lắm, à, chắc cao một mét bảy mươi tám là vậy là mà mập chút xíu vậy đó. <laughs> Em trai đó à, còn dễ thương, tại nếu mà dễ thương lắm nha. Em đó là vốn là chậm hơn người bình thường chút xíu đi, giống mà hai mươi tuổi thì với em đó là hai mươi tuổi thì em, em đó nha hơi hơi chậm chút xíu rồi, em đó rất là dễ thương nha mọi người. À, mỗi khi á, kể cho nghe, mỗi khi có tiền á, vì là có có tiền có tiền thì có thể là cắt tóc là không bao giờ cắt phi nha mọi người, à, lấy tiền qua mỗi ngày cũng lấy tiền qua hết như vậy mà. Cái hôm qua nha, em đó uh, sáu giờ á, kêu cửa cọc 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 cọc, <laughs> nói cái gì vậy chị, chị đó là cắt tóc nha, ờ, mở cửa mở cửa phải không, mình mới nói em đó là dễ thương, rất rất dễ thương vậy mà mọi người. À, để để chút xíu nha, chút xíu nha, để em kể cho xem xem để chút xíu, chút xíu nha. Tiếp theo. <laughs>